สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ ต้อนรับแฟนมวยทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูศึก ONE ลุมพินีสี่ครับ หรือว่า ONE Friday Fights สี่ครับ คู่ที่สามของรายการครับวันนี้เป็นทางด้านของ Hiroki Suzuki จากญี่ปุ่นครับ เจอกับฟาริยา จากอิหร่านครับ อันนี้เป็น คิกบ็อกซิ่งครับรุ่นแบนตัมเวทนะครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับ วันนี้ต้องบอกว่าแฟนหมัดแฟนมวยครับ มาดูกันในสนามเยอะเหมือนเดิมเลย จับตาดูครับแฟนมวยครับคู่นี้จะครบยกหรือไม่ครับ ไปทั้งหมดสามยกยกละสามนาทีพักหนึ่งนาทีครับ ONE ลุมพินีสี่โอ้โหอุ้ย แม่นักชกจากอิหร่านเนี่ยวันนี้มาดุเลยครับ นักชกจากญี่ปุ่นครับ โอ้ย ดูครับเอารอดไม่รอดครับนี่ โอ้ อาริยาจากอิหร่านนี่แกมาดุเลยครับ วางแข้งซ้ายหลุดไปครับ กติกาคิกบ็อกซิ่งก็ หลักๆก็ห้ามใช้ศอกครับ ห้ามกดคอเกี่ยวมาตีเข่าครับ หลักๆก็ใช้หมัด ก็มี เตะได้ครับ เน้น การออกอาวุธที่เข้าเป้าครับ วางแข้งขวาโอ้เสียงสนั่นเหมือนกันโยนเข่าซ้ายครับ โอ้ยกแรกนี่นักชกจากญี่ปุ่นตั้งรับเยอะไปหรือเปล่าดูครับวางแข้งขวาครับโอ้ย วันนี้คู่เอกนำรายการก็เป็นทางด้านของแบ็กแมนอ๋ออัจฉริยะครับ เจอกับ นักชกจากไทยด้วยกันครับเป็นศึกสายเลือดไทยครับคู่เอกลุมพินีสี่ครับ ทางด้านของ ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ครับโอ้ยโดน โอ้ยโดนหมัดซ้ายครับ มีเอียงเหมือนกันครับโอ้โห ถึงกับถอยไปตั้งหลักครับอุ้ย เสี่ยวได้เหมือนกันครับนี่ ตาดูครับแฟนมวยครับ กลายเป็นนักชกจากญี่ปุ่นในปลายยกเปลี่ยนฝั่งมาเป็นฝ่ายเดินบ้างครับ สิบวินาทีสุดท้ายครับ วางแข้งซ้ายไม่โดนครับโอ้ย เดี๋ยวเป็นการดูคลิปอุ้ย โอ้ยมีสักครู่มีอาการครับเหมือนจะจุกครับไม่รอดครับโอ้ แบบนี้ก็ได้เชียร์สนุกเลยครับเดี๋ยวรอต่อในยกที่สองยกต่อไปครับ เดี๋ยวกันต่อยกที่สองครับ มุมแดงนี่ Hiroki Suzuki จากญี่ปุ่นครับ ที่มุมน้ำเงินนี่ฟาริยา อามิดิปัวจากอิหร่านครับ คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทครับพิกัดน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับ ยกแรกนี่ต้นๆดูว่า ฟาริยาจากอิหร่านนี่ทำได้ดีครับแต่พอช่วงปลายนี่กลายเป็นว่า นักชกจากญี่ปุ่นครับ เริ่มต่อยเข้าเป้าแล้วก็เล่นเอานักชกจากอิหร่านนี่ออกอาการตัวงอไปครับถือว่ารอดไม่รอดครับดูครับ อุ้ย ออกอาวุธเริ่มเริ่มดูเสียวทั้งคู่นะครับ เลทการชกคู่นี้นี่ ความน่าเชื่อถือมองไปที่นักชกจากญี่ปุ่นครับได้เปรียบอยู่ประมาณ สามสอง ครับ ดูว่า มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเรียกได้ว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าทั้งคู่ต่างมีความเร็วด้วยกันครับอยู่ที่ว่าใครจะโดนก่อนแค่นั้นเองครับหมัดซ้ายครับโอ้โห โอ้ยโดนซ้ายครับ กลายเป็นว่า ยกนี้เนี่ยฟาริยาแกไม่เดินแล้วครับ หมดหรือเปล่าเนี่ย ยกแรกเดินเยอะเกินไปหรือเปล่าครับโอ้ กลายเป็นฮิโรชิ จากญี่ปุ่นนี่เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินครับ ขอหมัดจังๆดู เกือบไปครับ วางแข้งขวาครับ เตะเข้าครับเตะได้ครับฮิโรกิ นี่ครับเตะซ้ายเตะขวาครับ ระวังครับโดนหมัด ลุมพินีนัดที่สี่ครับสัปดาห์ที่สี่ครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่แฟนหนักแฟนมวยครับชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวต่างชาตินี่เข้ามากันหนาตาเลยครับ ก็มีคู่ไฮไลท์ที่น่าติดตามครับไม่ว่าจะเป็นคู่ของเฟอร์รารี่ครับ และคู่ที่แฟนมวยตั้งหน้าตั้งตารอคอยคู่หนึ่งในรายการก็เป็นเจ้าเงาะจิตเมืองนนท์ครับนักชกจอมบ้าระห่ำครับ รอดูครับวันนี้เนี่ยจะแจ้งเกิดในศึกวันลุมพินีได้ไม่ได้ครับสำหรับเจ้าเงาะนักชกจากอุดรธานีครับ ปลายยกสองนะครับคู่นี้ครับน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับยกนี้ ไม่น่าจะถึงนับถึงน็อกครับแต่แต่ช่วงปลายๆครับช่วงปลายๆนี่ฟาริยาแกโดนแล้วมีแกว่งครับ วางแข้งขวาครับสิบวินาทีสุดท้ายของยกที่สองครับ ไอ้ หมดยกที่สองครับ แหมตอนแรกนึกว่าจะไม่ครบยกครับเดี๋ยวจะลุ้นกันต่อครับ ลุยต่อยกที่สามยกสุดท้ายครับ มวย คิกบ็อกซิ่งแบนตัมเวทครับน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ครับมุมแดงนี่จากญี่ปุ่นครับ Hiroki Suzuki ครับ ขณะที่ น้ำเงินนี่หลังไล่สาวหมัดครับนักชกจากอิหร่านครับ ฟาริยา อามินิปัวครับ ยกนี้กลายเป็นว่าต้นๆนี่ทำท่าจะเดินครับฟาริยาแต่เดินก็เหมือนเดินไม่จริงครับ อาจจะดู อึดอัดนิดนึงครับกติกาคิกบ็อกซิ่งครับอาจจะไม่เหมือนกับมวยไทยเราครับค่อนข้างที่จะ ระมัดระวังตัวกันครับทั้งคู่ครับหมัดซ้ายลำตัวไปครับ อุ้ย อุ้ยหมัดขวาโดนครับ ต้องแม่นกว่านี้นิดนึงครับ ฮิโร ฮิโรกิแม่ชื่อญี่ปุ่นนี่อ่านยากจริงๆครับ Hiroki Suzuki ครับโชจากญี่ปุ่นเอาโดนตัวเองแล้วครับตี แม่ เข้าสู่โค้งสุดท้ายของยกที่สามยกสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวต้องดูว่า นักชกญี่ปุ่นนี่โอ้โดนเตะเอียงเลยครับโอ้ย สิบวินาทีสุดท้ายครับกลายเป็น ปริยาจากอิหร่านนี่โชว์ฟอร์มสวยเหนือเตะซ้ายก็เข้าเตะขวาก็ดีครับโอ้โห หมดไปเองหรือเปล่าครับพี่โรจิโอ้โหเรียบร้อยครับ สถานการณ์แบบนี้ต้องรอการตัดสินจากคณะกรรมการนะครับ โอเคก็ดูท่าไม่น่าจะพึงพอใจกับผลงานตัวเองครับแต่เราการตัดสินอีกทีนึงครับ และแล้วก็เป็นนักชกจากอิหร่านครับ ฟาริยา อามินิปัวครับพลิกเอาชนะคะแนนนักชกจากญี่ปุ่นไปแบบสุดมันเลยครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับครับ